ตั้งใจลูก
เอาอุ๋งอิ๋งถามไปไหม
เซมปติ
พอปสิ
พอโบเซ่
อ๋อ
ถ้าเซมาก็โดนเตะไง
แต่เสียไปกระตือเด็กกับพอปสิ
อาริกาโต
หืม
อาริกาโต
ให้
ให้
ไม่เอา
ให้
อืม
ให้
ไป
เฮ้ย
ให้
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 เย็บ
ให้กับเหียบแบบ
เฉพาะอะไรอย่างนะอีหลาไปญี่ปุ่นยังแต่คนอีหลาพี่น้อง บอกน้ำเพิ่นบ่ปิด
อาริกาโตอาริกาโต
อือฮึ
อาริกาโตอาริกาโต
สวัสดีตอนเช้า
โอไฮโอ
บ่แม่นภาษาญี่ปุ่นจิมา How are you
อาริกาโตโกไซมัส
อ่า
เขาพูดว่าโอไฮโอเขาไม่ได้ว่า how are you
อาริกาโตอยากกินข้าวต้มมัดไหม
ไปตัวทีบตัวแดงก็อีหล่ะบอกภาษาญี่ปุ่นชวนเพิ่นเขากลุ่มอีหล่ะ
เอ อ ไปตั้งนาน
อ่ะเฉยทำไม่ใช่เช้า
อ่า
เช้าไม่ใช่
สวัสดีพอสีแปรพอสีแปรเราบอกไป
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนี้
สวัสดีพี่น้องที่แฟนคลับสาวน้อย
เดี๋ยวมันจะไปแกกับมันอยู่
อย่าลืมนะครับวันที่24นี้
แอบจะไปเที่ยวไม่ใช่
ซื้อบัตรชมคอนเสิร์ตกลุ่มปิด140 บาทค่อยๆบอกพอแปรบ่ทัน
แล้วขออีกแค่รอบนะมันสิคือเก่าบ่
เอาอีกรอบหนึ่ง
เอาอีกรอบหนึ่ง
อีกรอบหนึ่งพี่น้องเพิ่นเบิ่งไลฟ์สดย้อนกลับไปเด้สำเนียงต้องเป๊ะคำเดิมลูก
เออ
อาเกี่ยวกับเจ้า
เนี่ยฟังท่านบอสมึงเจ้า
บางหันบ่เป็นจีได้ลูก
เป็นแบบไหนก่อน
เออเอาขายบัตรภาษาญี่ปุ่น
เอาไปจะมาก้าไม่ใช่เหรอเราจะไม่ได้
แปลครับ อยากกินกาแฟ
แปลโอ้ย
เพราะเราก็ดอกมันที่ยื่นขวดพานไหลสวนมา
ญี่ปุ่น
ให้แปลให้
เอกแปลเอกแปล
ありがとうございます。おちのもとしなしゃじゃあばちかもしあんちょっとかもちょだどうちょめてかもちょ好，我不就かあんちょめちんわきんでかもちょあちょめちかも
แปลครับ อยากกินกาแฟ
ใช่
เขาพูดกันยาวเลย
เออความหมายเดียวกัน
ยาวกว่านี้
บอกยาวไปสิ
เอาฟังไหม
เอาคือเก่าเด้อ
ไม่กับพวกคือเก่าเลยแต่
โอเค
เอาไปก็ใช่ไหมแต่ก็ไม่ใช่ไม่ใช่ก็ไม่ใช่
อ่ะเดี๋ยวนะที่แรกมันอาริกาโตโกเซมัสก่อนนี่
เอาเหรอที่แรกมันอาริกาโตโกไซมัสอ๋อ
อ๋อคำมันพลิกแพลงไหนค่ะคือความหมายเดียวกัน
มันเหมือนภาษาไทยพลิกแพลงได้
ไม่รู้ก็ไม่
เอาเงาวะ
ฮะเอาสั้น
เอาสั้นๆจะแปล
อ่ะ ใช่ไหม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 ชูชันชูก้ามันชูมา
มันเป็นภาษาเก๊กเป็นสัตว์มาเนี่ย
ขอแปลครับ
จิ
พาเที่ยวเหรอเนี่ย
เจนใหญ่ไม่รู้เกาหลี
อ่ะขอแปล
แปล
ให้มันคุยกันก่อน
เออเขาบอกกันสองคนเนาะ
อ่า
ให้มันเรียนต้องเรียนอีกเขีย
โอ้โหโอเคโอเค
มึงแปลว่าอะไรมันบ่มึงแปลว่าอะไรมันบ่
ซอยผมเลยพี่
โอเคโอเคเอาไม่ดูเอาไม่
เอาใครจะแปล
อาจจะก็มาทำไม่ชมก็ไม่ก็ไม่กล้าเจ็บไม่ไม่เชื่อนะไปจุกไปจิกาไปจิกาไปจุกน้ำมันจะกันว่าเป็นหัวใจ
โอเค
อ่ะแปลครับ
พระเอกหน้าดำเอาแป้งมาทาให้มันเน่หน้ามันทั้งดำทั้งแดงเอาแป้งทามันเน่พระเอกนะทาแป้งให้พระเอกเน่
โอ้โหสุดยอด คุณเก่งจริงๆอ่ะอีกรอบหนึ่ง
ครับผม
เออแต่ว่า
มันแมนอยู่แล้ว
ฮะ
เอออันก็มาชการโชชอนชงโชเชงชงเกจงจิกาจีจูกาจีจูกาลามาโดมิตา
ลุงกระแม่บองประโอนกรุบกรุบกันเนียแซมไซทุกคนนะครับ
พี่ช้างสอนให้อุ๋งอิงพูดจาภาษาเขมร
พูดจาภาษาเขมรเอาอย่างเช่นเอาคำพูด
สวัสดี
ง่ายๆ
จุกกะจุกกะไหม
ง่ายๆ จุงกระ
จุงกระ
จุงกระไม่เอาบองประโอน
เอาสมมติว่าเราดังไปรับเชิญใช่ไหมลูก เราต้อง
ใช่
เขาคือเขาต้องได้ทักทายหลายภาษาดิเอาสวัสดีครับ สวัสดี
จุงกระไม่เอาบองประโอน
จุงกระแม่ปงปะโล
ทีละคำจุงกระทีละประโยค
จุงกระ
ไม่เอา
ไม่เอา
บองประโอน
บงปะโอง
บองประโอน
บงปะโลง
บองประโอน
จุงกระไม่เอาปงกะโลง
บองประโอนจุงกระไม่เอาบองประโอน
จุงกระไม่รับปงกะโลง
จุงกระเอาก่อนจุงกระคำแรกก่อน
จุงกระ
ไม่เอา
ไม่เอา
บอง
บอง
ประ
ประ
โอน
โอน
เอาสมมติว่าเราไปเล่นสุรินทร์ศรีสะเกษ
ใช่
สวัสดีพี่น้องทักทายทุกคนนะไปที่
จุงกาไม่เอาปงกะโลงเอาปงกะโลงเอาปงกะโลง
โอ้จุงกระแม่เอาบองประโอนพระก็มีพระนรก
จุงกระ
จุงกระ
ไม่เอา
ไม่เอา
บอง
บอง
ประโอน
ปะกุ้ง
ปะ
ปะกุ้ง
ปะโอนประโอน
มันลิ้นไข่เปล่าลูกอ่ะ
ขออนุญาตทักทายพี่น้องชาวสุรินทร์เป็นภาษาเขมรก่อนกันนะคะจุงกระเมเอาตรงประโอนในระดับ
จูงพระจูงพระพาหลวงพ่อลงไปบน
นี่แหละน้องอุ๋งอิงค่ะ
อ๋อน้องอุ๋งอิงบ่
แมน
คุณนางก็จะบอกภาษาอังกฤษมามา
มา
เจ๊
เออ
What your name?
Jimmy.
ฮะ
จิมมี่
Jimmy.
Jimmy. Yeah, the one is
Oh, what did I say, honey?
เขาบอกว่า
Oh,
ยังวันไร
ยังวันไร Very good, very good.
Very good, very good. My name is
อุ๋งอิ๋ง
หรือลิงน้อย
โอเคอุ๋งอิ๋ง
อุ๋งอิ๋ง
Or นิดน้อย
ลิงน้อยลิงน้อย
Tell her your name.
Jimmy. Yeah, Jimmy. Jimmy. Yeah, it's good.
Where are you from?
America.
อเมริกา
อยู่ประเทศอเมริกา
เออใกล้ๆกับกาฬสินธุ์
When you're famous, you can come sing.
มาดูหมอลำ
เออมาดูเรา
เขาบอกว่าเดี๋ยวดังแล้วเดี๋ยวไปเที่ยวอเมริกา
ขี่เครื่องบิน
Honey,
12 ชั่วโมง
last night on the stage, she looked taller.
อ๋อเขาบอกว่าอยู่ข้างบนอยู่เหมือนสูง
อ๋อ
Oh, she's got such a strong voice for little tiny thing.
เขาบอกว่าเสียงดีมากเสียงใหญ่มีพลังมาก
Yeah.
Thank you.
ทิป
ภาษาอังกฤษได้แล้ว
เข้าใจทิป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 
Yes, tip.
แม่
จังไหนนี่จะคนไหนจังไหน
เอา thank you.
ใบพัน
ภาษาอังกฤษว่าอะไร
แบงพัน
แจ้ง
แบงพัน
แจ้ง
แบงพัน
แจ้งโอ้ยหาแดกหนัก
1000
1,000, 1,000. Yes.
ถ่ายรูปกันเนาะ
Okay.
One, two, three.
บาท
One again, one again.
บ่มีพรมแดนอีหลีเนาะครับ
Thank you. You okay? สบายดีไหม
Yes.
Yes. Okay. FC
ร้องเพลง you ดีดี
ร้องเพลงดี ขอบคุณจ้า
Thank you.
เออพี่ลาวอยู่จักว่าเว้ย Very good.
Yes, very good.
Sing a song.
Sing a song very good.
Yeah.
ร้องเพลงดีดีมาก
ร้องเพลงดีดีมาก
ร้องเพลงดีดี You put to my, you put sensei to my heart.
You in my heart, you in my heart.
Now I say อุ๋งอิ๋ง
องค์หญิง
ร้องเพลง with my heart.
อยู่ในใจ โอ้ power power.
Power, yeah.
Power.
ดี Okay.
ปอดปอดมีพลังเสียงหลาย
Yeah, I see you. When I see you, oh my God.
ขนลุกขนลุก เวลาเขาเบิ่งอีหลาเขาจะขนลุก
You say, I'm happy. I'm happy you be to my people see you. You from Pasata. I'm happy you. Good for you.
ฟังแล้วขนลุก
ฟังแล้วขนลุก
ขนลุกทำไม